สวัสดีครับ คุณยายแยงครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านคุณยายแยงนะครับ
เอฟ ซี
คุณยายครับ วันนั้นน่ะ ผมผมได้เห็นคลิปหนึ่งที่น้องปานสาวปานกกอกอะลงนะครับ ที่ว่าคุณยายไปที่สภ.กกตูมอะครับ อ่า คุณยายไปทำอะไรครับ
ไม่รู้นะจ๊ะ
ในวันที่ในวันที่
วันที่สิบเขาเอายายไปนะยายจำได้
อ่า อืม ครับ วันที่สิบใช่ไหมครับ
มาฟังนะคะว่าก๊อกก๊อก
จ้า
อืม
นิวนะคะจะมา
แต่ว่า
เอ่อคุยอะไรกับยายแยง
ยายก็งงเหมือนกันว่าเขาเอายายไปทำไมเพราะว่ายายไปหาก็ไม่ได้ไปหา
อืมตำรวจเหรอครับ มาเอา
ตำรวจพา
มาเอาที่บ้านนี่เหรอครับ
จ้าที่บ้านนี่
มาเอา
มามาที่
แหละ
อ๋อ
บ้านเลยใช่ไหมคะ
จ้ามาที่บ้าน
อืม
แล้วก็
มานี่เขาได้บอกกล่าวอะไรเราล่วงหน้าไหม
ยา บอกล่วงหน้าค่ะ
อ๋อบอกล่วงหน้ากี่วันครับ
อ๋อแจ้งแจ้งล่วงหน้า
จ้าแจ้งล่วงหน้าเขามีใบมาให้
แจ้งล่วงหน้ากี่วัน อ๋อมีใบมา
ค่ะ
จ้า
อ่ามีหนังสือมา
มีหนังสือมา
ค่ะหนังสือมา
อ๋อครับ
แต่ยายก็ <laughs> อ่านหนังสือไม่ได้ก็ไปให้ชาวบ้านเขาดู
อ๋อ
ค่ะ
เขาก็
เขาเขาก็ดูแล้วเขาก็บอกเราว่ายังไงครับ
ดูเขาว่า เขาบอกว่าโอ้เคยพูดยังไงก็พูดอย่างนั้นแหละเขาว่าแต
อืมแส่ดงว่าก่อนหน้านู้นนี่คือเขาเคยมาถามคุณยายเหรอครับก่อน
เคยเอายายไปเลยแหละ
อ๋อเอาไปที่ไหน
ไปที่
ที่สภ.กกตูมนะ
สภกกตูมนะคะก็
อืมครับ
ก็คือถามตอนนั้นคือถามเรื่องอะไรอะค่ะตอนตอนนั้นนะคะหมาย
ถาม
ตอนนั้น
ถึงว่า
เรื่อง
ไปถามเรื่องอะไร
ช่วงช่วงนั้นนะคะที่ที่ได้ไป
ถามเรื่องเห็นลุงพลไหมอะไรอย่างนี้แหละ
อ๋อค่ะ
อืมแต่คุณยายก็ตอบเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
เออแต่ตอนไปเมื่อวันที่สิบเขาไม่ได้ถามนะเขาเก็บเส้นผมยายยายก็
อ๋อ
เออเก็บเส้นผม
อ๋อ
งงเลย
อย่างเดียวนะคะ
อืม
แต่งงก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ายายไม่ยายก็ทำหน้าที่ของยายเลี้ยงหลานไปเรื่อย
อืม
อืม
ไปไปวันนั้นนะเขาเอาแต่เส้นผมอย่างเดียวเหรอ
ๆจ้ะ
พอไปถึงโรงพักกกตูมเนี่ยสภกกตูมเนี่ยเขาก็ขอเส้นผมยายเลยเหรอครับ
ไป
คือเขาเขาได้พูดอะไรไว้
เขา
เขาได้พูดอะไรไหม
ไหมคะคือได้พูดอะไรไหมคะ
ไม่ได้พูด
ไม่ไม่ได้ถามอะไรเลยนะคะ
ไม่ได้ถามไม่ได้ถาม
อืม อืม
ไม่ได้ถามอ่ะยายก็ว่าเอายายไปทำไมผมตำรวจก็บอกว่าผมกลัวยายตกใจนะผมบอกไว้ก่อนว่า
อืม
ค่ะ
เขาจะเก็บเก็บเส้นผมยาย
อ๋อ
อืม
แล้วยายก็ <laughs> เก็บไปทำไม
อืม
<laughs> ตั้งนานแล้ว
อืม
ค่ะ
ยายยายยายเป็นญาติอะไรกับ
ไม่ไม่ไม่
ทะฝ่ายไหนไหมไม่ไม่เป็นเลย
ไม่
ไม่นะคะ
ไม่
อ๋อคุณยายก็คือชาวบ้านปกติเรานี่แหละ
อ๋อ เป็นเป็น
จ้า
อืม
ชาวบ้านกกอกโดยโดยตรงคือคือแบบคือไม่ไม่เรียกว่าไม่ใช่ญาติพี่น้องของ
อ๋อ
ไม่
เอ่อ
อืมทั้ง
ค่ะ
ของ
อ่า
แล้วก็
ป้า
ทั้ง
ไม่เคยยุ่ง
ป้าแตนลุงพลหรือว่าพี่สาวิตรีอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
จ้า
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเคยลุงพลนะเคย
อ๋อ
เคยใช้แกเพราะว่า
ค่ะ
หลานมันขี้ให้น่ะนะเอาไปหาหมอกลางค่ำกลางคืนน่ะคือลุงพลเอา
อ๋อ
อ๋อ
ไป
ค่ะ
ก็
คือคือคุณตาเนี่ยเหรอครับ
จ้า
เคยไปใช้ลุงพลพาพาหลานชาย
จ้า
ค่ะ ไปเหมานะคะ
อ่าไอ้ตัวเล็กเนี่ยนะครับนั่งอยู่เนี่ยเหรออ๋อ
เรียกเรียกว่าเหมารถ
เหมา
เหมารถ
เหมารถ
รถเหมารถแต่ลุง
ลุงพล ค่ะ
อ๋อ
พลไม่ค่อยเอาเต็มละลุงพลก็อยากช่วยเหลือเรา
อ๋อ
อืม
เราก็ได้ไป
ค่ะ ค่ะ ก็เลย
อืม
ค่ะ
ก็เลยยังไงเนาะ
ก็
รุก็คือได้
อืม
ได้รู้จักกัน อย่างงี้
อ่า
เรารู้จัก
นะคะ
อ่าก็เลย
กัน
คือก็ถือว่า
รู้จักกัน
ธรรมดารู้จัก
คือใช่
อ่าแต่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่อะไรเลยอืม
กันเพราะว่า ไม่แต่ลุงพลเขาดี
อืม
เขาก็ดีอยู่นะเพราะว่าเอาหลานไปกลางค่ำกลางคืนมันให้เอาไปเป่าน่ะนะ
ค่ะ ร้องนะคะน้องน้องงอแง
อ๋อก็พาไป เนี่ย
ตั้งแต่
น้องอะไรไม่
น้องเนี่ยอืม
ตั้งแต่รถเก๋ง
สบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
รถเก๋งละ
ตั้งแต่รุ่นรถเก๋งค่ะ
อ๋อ ตั้งแต่รถเก๋งเคยเคยมีคนพูดอยู่นี่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ใช่ ใช่มีมี
จ้ารถ
เคยพูดอยู่
รถเก๋งคันหนึ่งก่อนที่จะ
เก๋ง
<laughs>
มาเป็นรถปัจจุบันเป็นรถกระบะนะคะ
อ่าตอนที่เอารถไปบวช
ใช่ค่ะ
เออที่ว่าเอาไปบวชลูกอะไรน่ะเออ
ใช่ บบวชลูกชายค่ะ
ใช่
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 บริการแกตลอดล่ะ
อืม
ค่ะ
ลุงไปก็แกจะไปกรีดยางบางทีก็แกว่าไปผมพาไปลุง
ครับ อืม
อย่างนี้ไปก็เราเอาตังค์ให้ค่าน้ำมันเขาก็
ก็ อืมอืม
ไม่เอาเพราะว่าเขาสงสารเรานะคะ
ค่ะ
อืมเขาเป็นคนลุงพลเป็นคนมีน้ำใจเนาะเป็นคน
จ้า
ใช่
มีจิตอาสา
อ๋อ ค่ะจิตอาสา
จ้า
อ๋อ
มีน้ำใจนะคะแล้วก็ลุงพลจะ
ครับ
เอ่อ ส่วนมากก็คือลุงพลจะให้เติมแค่ เอ่อ เติมน้ำมันช่วยอะไร
อืม
อ่
อย่างเงี้
ครับ
า
ยค่ะ
อืม
เพราะว่าเราก็ชาวบ้านเราเนาะ
ก็ไม่มีอะไร
อืม
ค่ะ พูดแบบ
แล้วแล้ววันนั้นนั่นสรุปแล้วคุณยายไปอยู่กี่นาทีครับนานไหม
นานไหมคะ?
โห นานเลยนะ
อืม
แต่ว่า <laughs> ยายก็งงอยู่ว่า
อ๋อ
YouTube ที่ตรงนั้นนะไม่เห็นยายเลย
โอ
อ๋อ
้ยูทูบไม่มีใครเห็นยายเลยสักคน
เออแล้วก็
ยายนั่งรถตำรวจไปเหรอครับ
จ้า
<chuckles> อ๋อ
แล้วก็ตำรวจก็
<laughs>
เจ้า เจ้าหน้าที่เขามารับที่หน้า
ถามว่า
โอ
บ้านเลยนะคะ
้
ตำรวจก็ถามว่ายาย
อืม
ยายเป็นร่างทรงเหรอ
อืม
ฮะ
เป็นอะไรยายไม่ได้เป็นอะไรก็ยายก็เป็นคนธรรมดา
เออ ก็ยายอยู่อยู่นิ่งๆของยายอย่างนี้เนาะอยู่ตลาดแกก็ไม่ค่อยพูดกับใครเนาะคุณยายเนาะ
ใช่
ค่ะ
เออคุณยายพูดน้อยด้วย
ค่ะ
ยายไม่ค่อยพูดหรอกเพราะว่าพูดอะไรพูดไปทำไมมัน
อืม อืม อืมแล้วแล้วแล้วคันนี้เขาถามอะไรอีกบ้างครับคุณยาย
ค่ะ
ไม่ได้ถาม
หลังจากนั้นอ๋อ
ไม่ ไม่คุยอะไรเลยใช่ไหมคะ หลังจากรับ เอ่อ เอ่อ คือได้เส้นผม
เอา ได้เส้นผมเราไปแล้วอะเอาไปเยอะไหมเส้นผมเรา
แล้วก็คือ ปะ ประมาณกี่เส้นคะ
เจ็ด ประมาณเจ็ดเส้นนะคะ
ประมาณเจ็ดเส้น
อ๋อ
เขาบอกนะแต่ยาย
นะคะ
อืม
ไม่ได้ดูเขาบอกยายขอโทษนะมันเป็นผู้หญิงนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ ๆ อ๋อ พี่พูด อ่าเจ้าหน้าที่ผู้หญิงนะคะ
แล้วก็บอก จ้าแล้วก็บอกว่าอย่าเอายายมานานนะยายฝากหลานไว้กับคนอื่นนะ
อืมห่วงหลานที่บ้าน
อา
จ้าแล้วก็
อืม
ค่ะ
เขาก็ไม่เอานาน
ค่ะ
อืม
พอเจ้าหน้าที่มาถึงเขาก็ทำให้ยายเลยแล้วก็ไปทำกับน้องน้ำมนต์น้ำโอม
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
อืมอืม
เพราะว่า
น้ำมนต์กับโอมนี่ก็คือได้ เอ่อ
ไปด้วยวันนั้นเนี่ยเขาก็ออกสื่อกันทั่วเลยครับอ่า
ไปไปทำงาน ใช่ แล้วก็
ไปด้วยกันแต่ว่า YouTube ไม่เห็นยายเลย
YouTube ถ่ายทอดสดเลยวันนั้นน่ะ <laughs> วันนั้น YouTube ถ่ายทอดสด ตลอดเลยวันที่อ่าน้องสองคนไปอ่ะอ่าลูกลูกลุงพลไปอ่ะครับ
ค่ะ ใช่ พี่ก๊อกก๊อกนิวไปไหมคะวันนี้
พี่ไม่ได้มาเพราะว่าพี่อยู่บ้านตอนนั้นอ่ะอ่า
โอ้พี่ใช่ยังอยู่บ้านเนี่ยนะใช่ วันนี้เราก็มาถามความรู้สึกของยายแยงก็ยังอยู่กับคำว่าสงสัยนะคะว่า
ครับ ยังสงสัยอยู่ใช่ไหมคุณยายว่าเอาเราไป
เป็น
สงสัยว่าเอาเราไป
ทำไม
ใช่ค่ะ
ทำไม
เออ
สงสัยอยู่เหมือนกันว่า
<laughs> ยังสงสัย
ค่ะก็
<laughs> เราก็สงสัยตำรวจใช่ไหม
เราก็สงสัยเหมือนกันนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ใช่
เออ
นะคะก็
เพราะว่ายายก็เลี้ยงหลานของยายธรรมดาทำไมมาเก็บ
อืม เราบริสุทธิ์ใจยายก็ไม่ต้องคิดอะไรหรอกครับคือเราเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
มาเก็บเส้นผมเราไปทำไม
บริสุทธิ์ใจ อืม
ยายก็คิดอยู่นะ
อืม อืมอาจอาจจะเป็นเพราะว่าเราอันนี้ก็คือเนาะเราเป็นคนอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็เออสามารถที่ว่า
อ่า
แต่คนอื่นไม่ได้เอาไปนะ
จะเอาใครอะไรไปได้เออ อ่า
คุณก๊อกนิวแต่คนอื่นเขายาย
ครับ
ค่ะ
ก็ไปหาเที่ยวถามนะ
อืม
แล้วเขาเขาเคยเอาเส้นผมพวกคุณไปไหมเขาก็
อืม
ไม่เขาว่า
อืม
แล้วป้าก็ทำให้ป้าคิดนะ
ค่ะ
โอ้
แต่เราไม่ได้ทำอะไรก็เรา
ค่ะเออ
<laughs> คิดแล้วทำให้คุณยายทุกข์ใจไหม
ก็คิดนะ ทุกใจเลย
ตอนเนี้ย
เออคุณยายเป็นกังวล
เออตอนนี้ทุกข์ใจใช่ไหมเป็นกังวล
อย่างนี้เรียกว่ายายแยงกังวลใช่ไหมคะว่าตอน
ครับ ใช่เ
จ้า
นี้แบบ
ออ
เราไม่ได้ทำอะไรแต่ทำไม
เป็นยังไงอะไร
ทำไมเอาเราไปเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ทำไมเอาเราไปเกี่ยวข้อง
อืมครับอันนี้แหละครับคือความรู้สึกของคุณยายนะครับ
ค่ะ นี่ล่ะคือความรู้สึกนะคะของ
ซ้ำไม่หนำเสื้อผ้าก็ยังเต็มหมดเลยแล้วเราคิดอะไรต่ออะไรเนาะ
ยายแยงนะคะ
อืมเสื้อผ้าเนี่ยเต็มขายไม่ออกอยู่
ใช่
ใช่เสื้อผ้า
ใช่ไหม
<laughs> ซ้ำไม่หนำมัน
ของนะคะ
เออ
มาเอาเส้นผม
ที่ขาย
เนี่ย
เราไปอีก
อยู่หน้า
เออ
โอ้ยเราก็
บ้านตลาดน้อยหน้า
นี่ครับ
ตายละ
บ้านลุงพลนะคะตอนนี้ก็ยังเต็มอยู่นะคะ
นี่ ครับ เสื้อผ้าคุณยายก็เหลือเยอะนะครับก็คือ
ด้านหลังนะคะเต็มเลยนะ
ระแวงจาก <laughs> ตำรวจไปเอาเส้นผมไปแล้วยังจะมาห่วงเรื่อง
ค่ะ
ขายของตามบ้านนี้อีกนะครับ เอฟ ซี ครับช่วยช่วยคุณยายหน่อยนะครับคุณยายอยากได้คุณยายไม่มีเงินใช้ครับนี่ของอยู่ในนี้นะครับเต็มเลยนะครับสามหมื่นบาทนะครับครับนี่ครับเสื้อผ้ายายแยงนะครับ